สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนมาชมสวนเบอร์รี่นะคะ นี่เบอร์รี่สดๆ อื้อหือ หวานมาก นี่ค่ะทุกคน แบล็คเบอร์รี่ เยอะมากเลย มาพร้อมตะกร้า อื้อหือ เปรี้ยว
อร่อย
บ่ ลูกบ่เปรี้ยวก็มี
เด็กๆคงจะมักนะพี่หนุ่ม
แบล็คเบอร์รี่ เนี่ยทุกคน ระวังหนามด้วยนะ เพราะว่าหนามมันเยอะ ลูกเปรี้ยวก็เปรี้ยว ลูกหวานก็หวาน